ขอแนะนำคำว่าทิพยญาณเสียก่อน คำว่าทิพจักขุญาณนี่ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ เพราะคนท่านที่มีลูกตาเป็นทิพย์ได้ก็ต้องอาศัยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหม เพราะร่างกายท่านเป็นทิพย์ตาท่านจึงเป็นทิพย์ สำหรับพวกเรามีร่างกายเป็นเนื้อ ตาเป็นเนื้อตาทิพย์ไม่ได้ จะมีได้แต่เฉพาะทิพยญาณคำว่าทิพยญาณนี่คำว่าญาณนี่แปลว่ารู้ไม่ได้แปลว่าเห็นตอนนี้ต้องจำให้ดีนะญาติโยมนะ คำว่าญาณนี่แปลว่ารู้ถ้าแปลเต็มศัพท์คำว่าทิพยญาณแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นหมายความว่าให้เชื่อความรู้สึกทางใจครั้งแรก เวลาที่ปฏิบัติจริงๆครูก็จะให้ภาวนาจริงๆประมาณสิบนาที เวลาสิบนาทีได้ภาวนาว่าหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกพาทะ ตอนนี้ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาด เพราะว่าเวลาภาวนาความเป็นทิพย์ยังไม่เกิด ความเป็นทิพย์จะเกิดขึ้นในเมื่อต่อเมื่อครูแนะนำในด้านวิปัสสนาญาณ ขณะที่ภาวนาอยู่นี่ต้องการให้จิตทรงตัวจิตมีกำลัง หลังจากสิบนาทีไปแล้วก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวง ถ้านั่งเป็นวงนะ ถ้านั่งเดี่ยวก็จะมีคนเข้าไปนั่งข้างหน้า ให้ทราบว่าคนที่นั่งกลางวงและคนที่นั่งข้างหน้าเขาจะเข้าไปแนะนำตอนนั้นขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนเลิกภาวนาทันที ไม่ต้องภาวนา และการรู้ลมหายใจเขาออกก็เลิกไม่ต้องไม่ต้องรู้ ใช้กำลังใจไปฟังเสียงคนผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส